อุดมสมบูรณ์มีพืชพันธุ์หลายอย่างนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ ผลิตกาแฟได้นะครับ มีเมล็ดกาแฟตั้งอยู่ข้างหน้าโอ้ยเมล็ดใหญ่มากครับ มีต้นกาแฟด้วยนะครับปลูกต้นกาแฟไปด้วย ผักนานาชนิดนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างจริงๆร้านนี้ ดูสิครับ ชอบต้นกาแฟ ที่สำคัญ อยากดื่มกาแฟสักถ้วยไหมครับ กาแฟใหญ่มาก กาแฟเขาใหญ่มาก โอเค ตรงนี้มีร้านนวดนะครับเดี๋ยววันหลังจะมาที่ร้านนวดนะครับ แต่ว่าวันนี้ รู้สึกเหนื่อยๆรู้สึกเพลียๆอยากมีพลังในการทำงานก็คืออยากดื่มกาแฟนะครับ ก็เลยจะต้องมาหากาแฟดื่มก่อนนะครับ กาแฟประจำของทิดแดนนะครับ ร้านนี้มาประจำครับร้านนี้ โอเค โอ้เห็นคนขายแล้วครับ คนขายสวยจังเลย สวัสดีครับพี่นาย โอเคครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในในร้านนะครับ ว่าวันนี้ทิดแดนจะดื่มอะไรนะครับ วันนี้นะครับจะมีเครื่องดื่มนะครับ ของโปรดของทิดแดนบ้านทุ่งนะครับ
คือมอคค่าไม่หวาน
ใช่ไหมจำได้เลยมอคค่าเย็นไม่หวานนะครับ เพราะว่า
มอคค่าเย็นไม่หวาน
เรามีความหวานอยู่ในตัวเองอยู่แล้วครับ ก็เลยต้องไม่ต้องเติมความหวานก็หวานเรามีหลายอย่างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ คุณพี่ของร้านเราที่ขายดีมีอะไรบ้าง
อ๋อกับเครื่องดื่มเหรอคะ
จากเครื่องดื่มประเภทเครื่องดื่ม
ก็มีนี่ค่ะคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่เหมือนร้านกาแฟทั่วไปนั่นแหละค่ะ
แต่เมนูโปรดที่หลายๆคนชอบสั่งที่ร้านคุณนายคือไอ้อย่างเมนูอย่างเอ่ย
คือไอ คาปูชิโน่จะขายดีสุด
คาปูชิโน่ขายดีสุดเนาะ
ค่ะ
มันมีครีมนุ่มๆนะพี่เนาะ
คาปูชิโน่แล้วก็มี mango smoothie ซึ่งใช้มะม่วงสด
Mango smoothie I would like to have mango smoothie but next time นะครับทิดแดนอยากชิม mango smoothie แต่ว่าขอเป็นโอกาสหน้านะครับ โอกาสนี้ขอ เป็น กาแฟที่โปรดก่อนเป็นมอคค่าเย็นไม่หวานนะครับ เพราะคุณนายจะรู้ดีว่าทิดแดนชอบอันนี้คือออกแนวไม่แน่ใจว่าสุขภาพไหม
สุขภาพค่ะ
<laughs> สำหรับทิดแดน
เพราะว่าเราไม่หวาน
เราไม่หวานนะครับ
ค่ะ
ดูคุณนายคุณนายมีครบทุกอย่างในชีวิต <laughs>
ใช่ค่ะ
โอ้ยพี่สาวฉัน
ชงเป็นหมดทุกอย่างยกเว้นชงเหล้าชงเบียร์ไม่เป็นค่ะ
เนาะ ดู แก้วคุณนาย แทนใกล้แล้วนะครับ ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีทิดแดนก็จะได้ ดูลีลาการชงของคุณนาย พี่สาวฉันเก่งทุกอย่าง แทนแดนอ่ะส่งมา ได้แล้วนี่คือ
มอคค่าไม่หวานของ
สำหรับ
ทิดแดนบ้านทุ่ง
บ้านทุ่งรู้ใจจริงๆพี่สาวขอบคุณครับวันนี้มาดื่มกาแฟกันนะครับเอาสักถ้วยไหมครับ หนึ่งถ้วยนี่ก็คือไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วพลัง energy มาเต็มๆแล้วครับ ทิดแดนบ้านทุ่งจะไปดื่มกาแฟแล้วนะครับ ดื่มเสร็จแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ การมารีวิวร้านกาแฟวันนี้ครับผมทิดแดนบ้านทุ่ง see you next clip นะครับ บ๊ายบาย